สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวนะคะ ภาคเสริมใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ The Sims 4 My Wedding Story เนาะอย่างที่เห็นเลยก็คือเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็มารีวิวให้กับทุกคนดูเลย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมาเป็นการรีวิวในเรื่องของของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในโหมด Build and Buy ทั้งหมดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวพวกของแต่งตัวอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ก็สามารถกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้านล่างกันมาได้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ 3 อย่างก็คือ Prep for the big day การเตรียมตัวความพร้อมก่อนวันงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ การเริ่มขอแต่งงานนี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการที่จะแต่งงานเท่านั้น เมื่อเขาตอบตกลงแล้วนะคะ ความตื่นเต้นแล้วก็ความกังวลก็ได้คืบคลานเข้ามา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยที่ซิมจะต้องทำการวางแผนสำหรับงานแต่งงานอันนี้เนาะ Bring your vision to life นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างจินตนาการนะคะให้เป็นจริง เราจะต้องทำการลงรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับวันแต่งงานที่ใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารนะคะ การตกแต่งตารางเวลาสถานที่ทั้งหมดนั้นเลย แล้วก็ tie the knot นะคะ ก็คือการได้เริ่มพิธีนะคะ when it's finally time เมื่อถึงเวลาแล้วให้สัมผัสความรัก เราแลกคำสัญญาแหวนแล้วก็จุดยุบนะคะ <laughs> ที่แท่นพิธีก่อนการเฉลิมฉลองจริงจะเริ่มขึ้น โอเค เยี่ยมเลย อันนี้นะคะก็คือเมืองใหม่ที่มากับภาคนี้เนาะเมืองทาโทซามีแบบมีเลิฟเบิร์ดด้วยคุณผู้ชม <laughs> ตุดุมออกมา เหมาะกับเมืองแห่งความรักซะจริง อันนี้ก็คือ map มีทั้งหมด 9 ล็อตนะคะ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด2 neighborhood เนาะ มีพอร์โต ลูมิโนโซตรงนี้แล้วก็มีเทรานะคะอโมโรซาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับ beach side venue อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะมีแบบ waterfall ดูเป็นน้ำตก เดี๋ยวเราหาล็อตว่างๆสักที่หนึ่งเนาะ แล้วเราก็ไปดูกันดีกว่าว่ามีของแต่งบ้านอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้าง โอเค ตอนนี้เราอยู่ในล็อตตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับน้ำตก เป็นเมืองที่สวยนะ เอาจริง อุ้ยทะเลสวยมาก ทะเลสวยมาก ไม่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ตอนนี้จะต้องมา รีวิวของแต่งบ้านให้คุณผู้ชมดูใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูโหมดบิวกันก่อนดีกว่าว่าเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมาให้เราใหม่กันบ้างนะคะ เขามีคล้ายๆกับเป็น Roof Sculpture นะคะ ก็คือเครื่องที่เอาไว้ประดับตกแต่งด้านบนของหลังคา มีมาให้ทั้งหมด 3 อันแบบนี้ อันนี้ดูเป็นระฆังเนาะ น่ารักอะ่ะ <laughs> น่าจะเอาไว้ประมาณว่าตกแต่ง wedding venue ที่เป็นโบสถ์อะไรอย่างงี้ อันนี้หน้าตาดูเหมือนช่องลมมาก อันนี้ก็ดูเป็นช่องลมเหมือนกัน ดูเป็นช่องลมแบบเล็กๆเบาๆ wallpaper เขาก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ เป็น sun faded paint นะคะ ถ้าแปลชื่อก็คือจะเป็น wallpaper ที่สีจางแล้ว เพราะว่าโดนแดดส่องเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย เมืองนี้ดูเป็นเมืองที่แบบสดใสมีชีวิตชีวา ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือสีทั้งหมดนะคะที่มาด้วย ก็ดูแบบเป็นสีค่อนข้างพาสเทล ประตูก็มี อันนี้เป็นประตูไซส์ไหน อันนี้เป็นประตูไซส์กลาง อันนี้ก็เป็นประตูไซส์ใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็น The Trinity Archway นะคะ เป็นประตูไซส์ใหญ่ที่เป็น Archway เหมือนกัน เห็นนี้แล้วนึกถึงโบสถ์ อุ้ยสีนี้น่ารักจัง ทุกอันดูมีสวอตสีที่เข้ากันได้นะคุณผู้ชม ก็คือมาในเซตเดียวกันหมดเลย อันนี้ค่อนข้างสวย ดูดีนะคะ โอเคเลย สีนี้ก็น่ารักอะสีที่เป็นไม้สีเข้มตรงนี้ เขียวนี้ก็ดูน่ารักดี สีฟ้านี้ ก็ไม่แย่นะ ฟ้าเขียวๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบคลาสสิกสีขาวล้วนเขาก็มีให้นะ แล้วก็แบบสีดำอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างให้ variation มาเยอะดีเหมือนกัน 2เซต อุ้ยนี่น่ารัก น่ารักเลยอะเป็น2เซตนะคะ จะเป็นเซตที่เป็นกระจกสีแบบนี้ แล้วก็เป็นเซตแบบที่ธรรมดาธรรมดาแบบปุถุชนคนทั่วไปเขาใช้กัน เรารู้สึกค่อนข้างชอบอันนี้นะ คุณผู้ชมมันดูแบบว่า ดูเป็นหน้าต่างแบบที่มีโครงเหล็กอย่างเงี้ย เห็นแล้วนึกถึงบ้านตามซีรีส์ที่เคยดู แบบที่ไม่มีไอ้โครงเหล็กแบบนี้ก็ชอบนะ แบบที่เป็นเปล่าๆเขามีแบบสวอชบางสวอชที่ไม่มีไอ้ตัวโครงเหล็กแบบนี้มาให้ด้วย สีม่วงอันนี้คือแบบ <laughs> ลาเวนเดอร์ลาเวนใจมาก ก็น่ารักอยู่ โอเคเลย ส่วนกระจกสีอันนี้ อ๋อเขาก็มีมาให้หลายลายเหมือนกันนะ แบบที่ไม่เป็นสีก็มีนะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆ ไม่มีลายอะไรข้างในเลยอะไรอย่างเงี้ย หน้าต่างวงกลมมาแล้วค่ะ คือถ้าสังเกตในเกมเราจะแบบไม่ค่อยมีหน้าต่างกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าต่างแบบกระจกสีอะแบบที่มีลวดลายข้างในอะไรอย่างเงี้ย อันที่ไม่มีลวดลายก็มีอยู่2อันเนาะ ก็ยังดีที่มันมีมาให้นะคะ แบบที่ไม่มีลวดลายข้างในเผื่อว่าใครอยากจะแต่งบ้านเบาๆเรียบๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้ romantic bow balcony อ๋อ มันเป็นระเบียงระแบ้แบบปลอมๆนะคะคุณผู้ชม เป็นระเบียงที่ใช้งานไม่ได้จริง เป็นระเบียงเพื่อการตกแต่งนะคะ ให้มันดูดีไปก็เท่านั้น เวลาดูแบบซีรีส์ที่ทำในฝรั่งเศสก็จะเห็นระเบียงระแบ้แบบนี้เต็มไปหมดเลย ก็ดูน่ารักดี มีสีขาวล้วนด้วยอันนี้ ดูโรแมนติกสุดๆอ่ะ อุ๊ยรั้วน่ารัก รั้วนี้น่ารักมากคุณผู้ชมเอ้ยอันนี้สวยชอบอันที่มีดอกไม้สีม่วงจัง แต่ว่าอันธรรมดาธรรมดาแบบที่ไม่มีดอกไม้ก็มีนะ จะเป็นสวอตสีนี้อ๋อสีอื่นก็มีด้วยอันที่แบบไม่มีดอกไม้ก็มี ดอกไม้หลายสี แล้วก็มีที่แบบไม่มีดอกไม้ด้วยนะ แต่คิดว่าน่าจะใช้ยากนิดนึงหรือเปล่า เพราะว่าก็คงไม่ใช่ทุกคนที่อยากที่จะมีดอกไม้อยู่บนรั้วสักเท่าไหร่ไหมยังไง แล้วก็อันนี้จะเป็น Lover's Gate นะคะ เป็นประตูรั้ว โอ้เขาทำอันใหญ่อะเราไม่ได้เห็น Thesim ทำรั้วอันใหญ่มานานแล้วนะ รั้วที่ใช้กับไอตัว fence อันเนี้ย อันนี้สีเขียว สีเขียวนี้น่ารัก สีเขียวเหมือน Cottage Living เลย เขียวเดียวกันเลยอะแบบปฏิเสธไม่ได้ ความ detail แบบรอยไม้โดนขูดอะคุณผู้ชม ดูหน้าตาดูแปลกๆนะคะ วัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ อ๋อ มันคือไฟคุณผู้ชม มันคือ to the moon and back นะคะ of lamp ตอนแรกก็ตกใจว่าอะไรวะกลมๆ เห็นมันเขียนว่าเป็น lamp ก็เลย พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นไฟ <laughs> มันกลมมาก กลมแบบกลมดิกเลยอะคุณผู้ชม แล้วมันเงาด้วยน่ารักว่ะ แต่ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอะมี terrain paint ใหม่ด้วยเหรอ อ๋อ เป็นทราย เยอะมาก ได้ทรายเพิ่มอีกแล้ว คือจะบอกว่าทรายในเกมตอนแรกนี่มันก็เยอะแล้วนะคุณผู้ชม เอาจริง แล้วก็ได้ทรายใหม่มาอีกแล้วจ้ะ ก็พอเข้าใจว่าทรายแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าได้ทรายอีกแล้ว ก็โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ มาไปดูเฟอร์นิเจอร์กันมั่งดีกว่า อันนี้ก็คือหน้าตาของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็โอเคในระดับที่ว่าพอใช้ได้นะ มีเก้าอี้อันนี้ เก้าอี้อันนี้ เก้าอี้อันนี้ โอ้อี้เยอะมากแม่ <laughs> เก้าอี้เยอะสุดใจอะ่ะ โอ้โห เก้าอี้6ตัวไปเลยสิคะ มีเก้าอี้แบบนี้นะคะ ที่ดูเป็นเก้าอี้อะคริลิก น่าจะแบบงานแต่งแบบ modern หรือเปล่า <laughs> งานแต่งแบบ modern โอ้โห สีรุ้งแม่เจ้า colorful มาก <laughs> น่าจะเอาไปใช้ในการแต่งบ้านแบบธรรมดาได้อยู่แบบที่ไม่ต้องเอาไปจัดเป็นแบบ wedding venue อะไร แล้วก็นี้จะเป็นเก้าอี้ไม้ ดีไซน์โอเคนะ เราชอบความแบบมันเป็นคล้ายๆกับหน้าตาคล้ายๆกับเก้าอี้พับอะไรอย่างเงี้ย เอาไปทำเป็นเก้าอี้ปิกนิกหลังบ้านก็ได้ สองอันนี้จะเป็นแบบที่มี detail การผูกดอกไม้ไว้ข้างหลังเนาะ เอาไว้ใส่ตามงานแต่งอะไรเงี้ยก็ได้แหละ ก็ยังดีที่เขาแบบทำแยกแบบอันที่เป็น plain มาให้ แล้วก็แบบที่มีดอกไม้ด้านหลังมาให้ ความเป็นจริงแล้วเขาก็ควรทำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำออกมาเป็นแบบเป็นภาคแต่งงานอย่างเดียวเราใช้ได้แค่วันแต่งงานอย่างเดียว มันก็จะใช้ประโยชน์ใน gameplay แบบชีวิตประจำวันทั่วไปอะไรอย่างงี้ไม่ได้ แต่ว่าสีชมพูนี้น่ารักมากเลยพอมา match กับสีฟ้าอันเนี้ย ทั้งหมดเลยก็น่าจะมีแบบว่าสวอตสีที่เข้ากันทุกอันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ปูผ้าตามงานโต๊ะจีนต่างๆนิดนึง <laughs> แย่ไหมวิสีนี้สวยดูแบบเป็นสีครีม อันนี้มีแบบโบใส่ลุงด้วย ดีอ่ะ เข้ากับอี้อันนั้นเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกับอันนี้นะคะ แต่แค่ไม่มีดอกไม้ผูกอยู่ด้านหลังก็โอเค หันดอกไม้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ สวยค่ะ น่ารักค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นอี้ อันนี้ก็เป็นอี้เหมือนกัน เป็นอี้แบบโซฟารับรองอะไรอย่างงี้เหรอ อันนี้หน้าตาเหมือนเก้าอี้ไม้ในโบสถ์นิดนึง ไม่นิดอะเหมือนเลย <laughs> สีไม้เหมือนกัน อุ้ยนี่ detail ความแบบเก่าเกิดนิดนึง เหมือนอยู่มานานแล้วสำหรับสร้างโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้ก็เป็นเก้าอี้แบบที่อยู่ดีๆก็มีอะดอกอะไรอะดอกดาวเรืองเหรอคะ ต้องใช่แน่ๆ จะต้องเป็นดอกดาวเรืองแน่ๆ เป็นดอกดาวเรืองอะที่เอาไว้คล้องคอบ่าวสาว แล้วก็เอามาพาดไว้ตรงเก้าอี้ <laughs> เอามันมีสีอื่นด้วยมันมีสีส้มด้วยอะเวรกรรมสีขาวก็มีอะก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่ารักว่ะ แบบสีสันแบบฉูดฉาดถูกใจ ส่วนนี้จะเป็น lounge chair นะคะ เอาไว้นั่งยั่วๆริมทะเล ริมสระอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ โต๊ะกินข้าวนะคะ แบบยาวแบบใหญ่ เหมาะกับการเอาไปทำ wedding venue มากเลยอะแบบงานกินข้าวที่แบบงานไม่ใช่โต๊ะจีนนะคุณผู้ชม ส่วนนี้อันนี้ของจริง this is the real deal นะคะ อันนี้คือโต๊ะจีนแบบ 100% โต๊ะจีนแบบ traditional เลย <laughs> โต๊ะจีนแบบเป็นจริงเป็นจังมาก ก็ดูทุกอย่างก็ดูเข้ากันได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจัดงานแต่งให้เป็นธีมไหนสีไหน ลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกอย่างก็มีเข้ากันหมดเลยสวยงามมากๆ อันนี้อะไร อันนี้คล้ายๆกับเป็นของประดับตกแต่งแน่เลยอะค่ะ ใช่ สีนี้สวย ของประดับตกแต่งนะคะ ต้อนรับแขกเหรื่อที่มาร่วมงานในวันนี้ได้โปรดดูรูปบ่าวสาวก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี Barrel of Promise อันนี้น่าจะเป็นที่เอาไว้วางของได้เนาะ Tears not tears <laughs> อันนี้ก็เป็นที่วางของเหมือนกันวิ่งนี่น่ารักอะ่ะ เดี๋ยวนี้เขาทำ shelf ออกมาค่อนข้างดูดีมากเลยนะ หลังๆมาเนี้ย shelf จะแบบไม่ใช่แค่ shelf อะไรก็ไม่รู้อะอันนี้คือแบบ shelf แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้บ่อยหรือเปล่านะ แต่มันก็ดูดีนะคุณผู้ชม ไอ้ barrel อันนี้ก็น่ารัก ก็ดูมีซอสสีเข้ากับของอย่างอื่นได้ อันนี้ดูแบบสี rose gold เบาๆ งานแต่งแบบสีชมพูแบบยั่วๆนิดนึงป้าคุณผู้ชม ส่วนอันนี้อะไร อ๋อ เป็น dance floor นะคะ การเต้นรำโดยเฉพาะเลยนะคะ มีมาทั้งหมด 3 ไซส์แบบนี้เลย มีทั้งอันที่เป็นแบบ3คูณ3อันนี้น่าจะ4คูณ4แล้วมั้ง ใช่4คูณ4แล้วก็อันนี้เป็น5คูณ5นะคะ ก็แล้วแต่ความเล็กความใหญ่ของพื้นที่การจัดงานของคุณนะคะ เขาก็ให้มาทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกัน ก็โอเค แล้วก็นี้อื้ออึงมากแม่ เปียโนอันใหม่จ้า คือเราอ่ะไม่ได้รับแกนเปียโนอันใหม่มาค่อนข้างนานแล้วนะคุณผู้ชมใช่ไหมไม่ได้เลย <laughs> แกนเปียโนในเกมมีไม่เยอะ แต่นี้คือแบบดีมาก แล้วมี detail ความดอกไม้ต่างๆ ซึ่งไม่รู้ว่าเอาไปอยู่ในบ้านแล้ว มันจะดูแปลกไหมที่อยู่ดีๆ มีดอกไม้แปะอยู่บนเปียโน ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบ้านนะแต่คิดว่าคงจะไม่แปลกเพราะว่าบ้านของชี pinny sim เป็นไงต้นไม้ก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้มันไปงอกอยู่บนเปียโนอีกสักอันอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าสีนี้สวยจัง อันนี้อะไรอะ Toasting Celebration Bucket นะคะ เป็นแชมเปญ แชมเปญน่ารัก วางไว้ไหนอะต้องวางไว้บนนี้แน่ ๆ เลย ใช่ วางไว้บนนี้ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น buffet table มั้ง เป็นโต๊ะที่เอาไว้ใส่อาหารให้กับแขกเหรื่อผู้มาร่วมงานนะคะ แล้วเราก็น่าจะแบบสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรมาวางบ้างเนาะ ก็มีทั้งแบบที่เป็นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่ดู modern ขึ้นมานิดนึง มีผ้าคลุมต่างๆ และสีรุ้งอีกแล้ว ขอบคุณมาก <laughs> ดี สวย ไอตัวนี้ก็มีสวอตที่เป็นหลายสีดีเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะมาในโทนที่แบบว่าเป็นโลหะมากกว่า ส่วนอันนี้จะเป็นบาร์นะคะ ดูแบบเรียบๆ ในที่สุดเราก็มีบาร์เรียบๆ เว้ย บาร์สีขาวล้วน เวอร์ป้าคุณผู้ชม ในที่สุดเราก็มีบาร์ที่เป็นแบบบาร์เรียบๆ บาร์ขาวล้วนเฉยๆ บาร์แบบไม่อะไรกับใครแล้วสักทีอะสิ่งนี้คือไม่มีเลย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเซตน้ำชา ยกน้ำชาหนึ่ง โอ้ มีทั้งแบบเซตลายครามต่างๆ แล้วก็เซตสีแดง อันนี้ก็เป็นชุดชาเหมือนกัน อันนี้ดูเป็นชาอังกฤษนะคะ ดูดีอะชอบสีนี้จัง มันดูเรียบ แต่สีนี้ก็ดูแบบ high tea ประมาณหนึ่งอุ้ยน่ารักนะ โอเค สวยอะชอบอันเนี้ย ดอกไม้ชมพูม่วงๆ อันนี้ก็ wedding arch อันใหม่เหมือนกัน วางตรงไหนดีเด้อ เอา wedding arch มากองตรงนี้ อันนี้แบบโค้งนะคะ อันนี้แบบเหลี่ยม แล้วก็มีผ้าป้ายลงมาสีนี้เหมาะกับริมทะเลมาก สีแดงมันแบบจะตัดกับน้ำสีฟ้าแล้วมันจะดีนะคุณผู้ชม อันนี้ดูแบบแต่งงานในป่า เป็นการพรางตัวที่สมบูรณ์แบบไม่มีดอกไม้อะไรใด ๆ เลยนะคะ เป็นโครงไม้ยื่นออกมา แล้วก็มีต้นไม้แปะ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 เต็มไปหมดเลย <laughs> อันนี้น่ารักดีอันนี้ชอบ โอเค อันนี้เป็นแบบหินนะคะ โอ้โห สีขาวนี้สวยอะ่ะ ดูดี แบบนี้ก็มีแบบที่ดูเรียบๆไม่อะไรกับใคร ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเป็นแบบรูปทรงค่อนข้าง geometric นิดนึง มีความรูปทรงเลยค่ะคณิตนะคะ แล้วก็ดูเหมือนวัสดุจะทำมาจากแบบพวกโลหะอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เลยจะไม่ได้มีสวัสสีที่เป็นแบบธรรมชาติ แต่โดยรวมแล้วนะคะ Wedding Arch เราได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 ได้ Wedding Arch มาใหม่ 5 อันคือเวอร์มาก เป็นรถขายดอกไม้นะคะ น่าจะเป็นแบบที่ซื้อโบเก้อะไรอย่างเงี้ย ที่วางไว้บนโต๊ะเหรอคะ อุ้ยคุณผู้ชม ได้ดอกไม้วางบนโต๊ะอาหารอันใหม่แล้ว ดูดีด้วยอ่ะ ดอกนี้ก็เวอร์อยู่นะ ชอบอยู่นะคุณผู้ชมอ๋อย ดูเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก เป็นต้นไม้ที่อยู่ในบ้านฉันไม่ได้เลย อันนี้คือต้นไม้ที่อยู่ในบ้านฉันไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันจะไม่ได้ไปอยู่ในบ้านของ pinny sim แน่นอน เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก โอเค ชอบต้นไม้ใหญ่ๆแหละ แต่ว่าใหญ่แบบไม่ได้รับการตกแต่งโดยธรรมชาติขนาดนี้ก็ไม่น่าจะแบบ <laughs> น่าจะใช้ยากคุณผู้ชม ยกเว้นว่าเราสร้างแบบพวก community lot wedding venue อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะได้ใช้ แต่ถ้าเอาไปใส่ในบ้านแบบเอาไปจะวางเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะยากนิดนึงอะเนาะ อันนี้ก็ Scepter Flowers อ๋อ เป็นต้นไม้แบบวางพื้นนะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งตามทางเจ้าสาวได้ๆวางบนนี้ก็ได้เหรอ วางบนโต๊ะก็ได้ มันก็จะยาวๆหน่อยนะ ถ้าวางบนโต๊ะมันก็จะ เอ้ย สูงๆนิดนึง แบบว่าล้มลงมาเป็นไง ฟาดหัวแขก ฟาดหัวแขกก่อนเลยอันดับแรก แบบไม่ต้องรอ แล้วก็มีไฟ ไอเรามันเป็นคนค่อนข้างมีไฟนิดนึงอะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นไง กำแพงไม่พอแล้ว ขอยืดหน่อย มีไฟนี้ น่าจะมีประมาณนี้นะ ไฟ 1 2 3 4 5 5 อัน แล้วก็มีไอ้กลมๆอันนั้นอีกเป็น 6 อันนี้เป็นไฟติดผนังมี 1 อันเนาะสวสีไม้ก็คือเข้ากับทุกอย่างได้นะคะ อันนี้เป็นไฟแบบตั้งพื้นที่ดูค่อนข้างใช้ยากยกเว้นว่าคุณจะสร้างบ้านจีนอะไรอย่างเงี้ยที่มี dragon ใช่ไหมมี dragon เขาเรียกอะไรนะ มังกร เออ ดูใช้ยากอะ่ะ ไม่น่าจะได้ใช้บ่อยๆ แล้วก็ไฟนี้น่ารักมาก ดูเป็นไฟแบบวางตามสวนได้ ให้ไม้ต้นไม้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ดูดีแบบไม่ต้องพยายามเยอะ ไฟแบบอยู่ในกรงอีกแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเทียนนะคะ เทียนเฉยๆ จะเทียนที่มากับ ดอกไม้แบบเป็นหย่อมๆย่าๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางแบบรวมๆกับสิ่งนี้น่าจะดูดีก็คือเป็นไง ไม่ต้องกินข้าวกันเลย ของแต่งโต๊ะก็คือแบบแน่นเนือง อันนี้เป็นแบบการวาง set up ให้ดูเฉยๆว่า เอ้ย มันน่าจะแบบเกิดมาเพื่อการนี้หรือเปล่า หรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อ๋อ มันมีนี้ด้วยเหรอ Blooming Centerpiece อ๋ออันนี้ก็เป็นไฟเหมือนกัน อันนี้เป็นไฟแบบที่ประดับตกแต่งมาแล้วนะคะ มีดอกไม้ตรงกลางแล้วก็มีเทียนวางอยู่ล้อมรอบเนาะ4อันสำหรับใครที่แบบไม่อยากมายุ่งวุ่นวายกับการตกแต่งอันนี้มากก็แปะอันนี้ไปเลยจบเลยนะคะ ดอกไม้น่ารัก อุ้ยดอกไม้มีหลายสีด้วย มีแบบสีขาวล้วนก็มีแบบสีดำๆหน่อยก็มีนะคะ แล้วก็สีสันที่แบบค่อนข้าง colorful ก็มีเหมือนกัน โอเคเลย ดูดี อันนี้ก็มี อันนี้คืออะไรอะของวางแต่งพื้นเฉยๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ ไม่ใช่ไฟด้วย ไม่ใช่อะไรเลย ของวางแปะพื้นเฉยๆ เป็นซุ้มกาลิกาลิกาลิซุ้ม แกล้งวางต้นไม้เอาไว้สองฝั่ง เป็นซุ้มนั่งกินข้าวของแขกเหรื่อในงานได้นะคะ ดูดี ซุ้มอันนี้เห็นแล้วนึกถึงซุ้มอันนึงที่มากับ base game ช่วงที่เขาอัปเดตอะคล้ายๆกันเลย มีความดอกไม้เบาๆ ความไม้เบาๆอ๋อมีทั้งแบบสองอย่างแบบที่ทั้งมีไฟแล้วไม่มีไฟ ใครเป็นคนไฟน้อยแนะนำให้ใช้อันที่มีไฟนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มไฟนิดหนึ่ง ก็ดูน่ารักดี ดูเป็นแบบที่บังแดด อุ้ยสีนี้สวย ชอบอะไรสีทองทองจัง เนี่ยแบบเนี้ยดูดี สีนี้ก็สวยนะ ผ้าสีฟ้าดูงานแต่งริมทะเลเบาๆ สีรุ้งก็มี อันที่มีไฟจะมีไฟไหมคะ โอ้โห ไฟน้อยมาก <laughs> แต่ไฟนี้ยังไงก็ยังสว่างกว่าอนาคต pinny sim ไปต่อ Strong Post เสาเฉยๆ เสาอันนี้มันไว้ใช้กับไอตัวป้ายนี้คุณผู้ชม เพราะว่าป้ายนี้มันมีเสาด้านเดียวใช่ไหมเราก็เอาเสาอีกด้านมาประกบให้มันจบกันเนาะ นี่แหละวิธีการใช้ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบธงเอาไว้แขวนว่า เอ้ยงานแต่งใครอะไรยังไง ตกแต่งตามทางก็ดูโอเคดีนะ มีความเป็นไปได้ที่จะโดนใช้บ่อย เพราะว่าชอบอะไรห้อยๆแบบนี้มาก <laughs> อันนี้ดูเหมือนเป็นแบบ divider อะเป็นฉาก เป็นที่บัง เอ้ย หรือจริงๆ เราใช้มันเป็น backdrop ก็ได้ แบบเวลาจัดงานแต่งงาน เราใช้สิ่งนี้เป็น backdrop ก็ได้เหมือนกันเนาะ มีหลายแบบ มีธีมที่ดูแบบ อันนี้ดูลายเส้นเหมือนเป็นดอกซากุระเลยอะสมมุตินะ เดี๋ยวลองสมมุติให้ดู ลองเอา wedding arch มาสักอัน แล้วเราก็นี่เผื่อว่าใครจัดงานแต่งในบ้านแบบ indoor นะคะ ไม่ได้ outdoor ก็อย่างนี้ได้เลย ด้านหน้าเป็น archway ด้านหลังเป็น backdrop อย่างนี้เนาะ ก็จะถ่ายรูปดูดีดูสวยขึ้น สาธิตสาธิตมาอีกแล้ว ซุ้มงานแต่งมาอีกแล้วจ้ะ อันนี้แบบเป็นแบบซุ้มแบบใหม่แบบใหญ่ โอ้โห แบบใหม่แบบใหญ่มาก <laughs> ดอกไม้คือใหญ่ที่สุดอะไรสุด อันนี้เป็น room divider นะคะ เครื่องแบ่งกันห้องก็น่ารักดี อุ้ยนี่สวย แบบเรียบๆ มีไหมคะ มีกุหลาบสีขาวโอ้ แบบเรียบมี แบบสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำแบบนี้เลย น่าจะมีโอกาสที่จะได้ถูกนำไปใช้กันบ้างนะคะ ดูดี ดูแบบดู detail เยอะดีอะอันนี้น่าจะเป็นของแปะผนัง ใช่จริง ๆ ด้วย อันนี้เป็น wall sculpture นะคะ มีทั้งแบบที่ดูเป็น น่าจะมาจากหลายวัฒนธรรม อันนี้หน้าตาเหมือนแบบจีนเลยอะแล้วก็แบบค่อนข้าง universal ก็มี อันนี้อะไรคะ พรมเหรอ ใช่พรมใหม่หรือเปล่า ใช่จริง ๆ ด้วย ฉันถูกใจสิ่งนี้ ฉันชอบพรมที่สุดแล้ว อ๋อ มันเป็นพรมที่เอาไว้ทำแบบนี้ใช่ไหมไอพวกสิ่งนี้คือการสามารถเอามาวางได้ ไอสัญลักษณ์อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เพราะเพิ่งซื้อมา เพิ่งซื้อมานะคุณผู้ชม เพิ่งจะได้เข้ามาเล่น แล้วก็ยังไม่ได้เล่น gameplay เลยอะ่ะ มันเอามาต่อกันได้ ทุกคนคะ อันนี้คือ aisle ที่เอาไว้สำหรับให้ walk down ให้ซิมเจ้าสาวเจ้าบ่าวของคุณเดินผ่านบรรดาฝูงชนประมาณ 1 ล้านคนไปที่แท่นประรำพิธีอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้น่าไอตัวดอกกุหลาบน่าจะเป็นของตกแต่งเฉยๆนะ แต่ไอเฟรมอันเนี้ย เออ ใช่ มันเป็น hidden wedding aisle นะคะ ก็หมายความว่าไอตัวนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถ interact ได้เนาะมากดพรมด้านล่าง พรมด้านล่างอันนี้ก็น่าจะเป็นของตกแต่งเฉยๆเนาะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ มีทั้งแบบที่เป็นดอกไม้แบบนี้ที่ดูเหมือนกับว่าโดนโปรยเอาไว้ โปรยปลายตามทาง มีแบบเรียบๆแบบนี้ก็มีนะพรมแดงก็มี ผมว่าใครอยากแต่งงานแบบเลิศๆอะไรอย่างเงี้ย เชิญเลย เอาเลย เอาไว้อันนี้น้ำพุแบบใหม่แบบใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่ตรงไหนพูด ใหญ่มาก มีดอกไม้มากโซสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน อุ้ยสีขาวนี่สวย ชอบสีขาวอีกแล้วอะดูดีดูดี ดูมีdetail ความเป็นหิน ความตะไคร่น้ำเกาะเบาๆนิดนึงนะคะ ไม่เยอะมาก ยังดูแบบได้รับการขัดอยู่นิดนึง มีนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นป้ายด้านหน้างานแต่งงานแบบว่า วันนี้งานของใคร คุณมาถูกงานหรือเปล่า หรือว่ามากินฟรีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยชอบอันนี้อ่ะ ดูเป็นงานแต่งในสวน ดูดีวิเราลืมอันนี้ไปได้ไงอ่ะสิ่งนี้คืออะไรอ่ะดอกดาวเรืองอีกแล้วเหรอดอกดาวเรืองแปะผนังแปะหน้าต่างอะไรอย่างงี้ได้คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในประเทศไทยอ่ะคุณผู้ชมเขาเรียกพวงอะไรนะไม่ใช่พวงมาลัยอ่ะอ๋อลืมอันนี้ไปได้ไงอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่วางตาม aisle ได้เหมือนกันคล้ายๆกับไอ้ดอกสูงๆเมื่อกี้เลยที่เราตั้งไว้บนโต๊ะอันนี้ก็แบบมาแปะๆข้างๆตรง aisle อะไรอย่างนี้คิดว่าตรงนี้ไม่น่าลืมอะไรแล้วนะแล้วก็เหลืออย่างสุดท้ายแล้วที่มากับภาคนี้นะคะก็คือผ้าม่านเนาะผ้าม่านเขาก็มาทั้งหมด4อันนะคะจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยกำแพงกลางๆเนาะ แบบนี้สีสวยมากสีเยอะมากสีเยอะมากอุ้ยมีสีแบบ gradient ด้วยสีแบบไล่สีสีแบบลายก็มีว้ายนี่น่ารัก ขาวล้วนก็มีนะไม่ต้องห่วงอันนี้ต่างกันไงอ่ะอ๋อนี้ดูเป็นขาวแบบครีมอันนี้ดูเป็นขาวขาวขาวอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้มาแบบผูกมัดแล้วนะคะส่วนนี้จะเป็นเหมือนกับไอตัว2อันเมื่อกี้เลยแต่ว่า มันจะยาวกว่าเท่านั้นเองอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะของเสริมที่มากับภาคเสริมนี้ทั้งหมดนะคะโดยราคาที่เราซื้อมานะมันจะอยู่ที่587 บาทไทยนะคะรวมภาษี e-service แล้วเนาะราคานี้แล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะก็คือจริงๆภาคเสริมนี้มันควรจะออกตั้งแต่เมื่อวันที่17เนาะหรือว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าทาง EA นะคะเขาก็เลื่อนที่จะปล่อยภาคนี้นะคะมาเป็นวันนี้นะคะก็คือวันที่23เพราะว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นตัวภาพ trailer ของเกมที่มีเรื่องของ same sex couple เป็นผู้หญิง2คนที่รักกันแล้วก็แต่งงานกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าทาง community ของประเทศรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้มีการเปิดรับทางด้าน same sex marriage หรือว่าเรื่องของ gay couple อะไรอย่างนี้มากมายนะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเกมจะถูกแบนในประเทศรัสเซียเนาะตอนแรก EA เขาก็เหมือนที่จะตัดสินใจนะคะไม่วางขายในประเทศรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีผู้เล่นบางส่วนนะคะรู้สึกแบบไม่เป็นธรรมไม่แฟร์กับพวกเขาเลยที่ทำไมเขาจะไม่มีแบบสิทธิ์ตัดสินใจในชีวิตตัวเองทั้งที่มันเป็นเกมที่เป็น Life Simulation ทาง EA ก็เลยตัดสินใจเลื่อนการออกภาคเสริมนี้นะคะมาเป็นวันนี้แทนก็ดีใจกับทุกคนนะคะทั่วโลกด้วยที่ได้เล่นเกมในภาคเสริมนี้สักทีนะคะสำหรับใครที่รออยู่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับราคา587 บาทที่เสียไปก็โอเคนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างบ้านอยู่แล้วแต่ก็อยากให้คุณผู้ชมคิดสองมุมเอาไว้ถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นสาย gameplay ที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพิธีการแต่งงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยภาคเสริมนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคุณนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ของก็คือเป็นของที่เอาไว้ใช้สำหรับจัดงานแต่งงานจะเป็นส่วนใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าเป็นของธรรมดาเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาที่ดูใช้ได้ในชีวิตประจำวันมีไหมมันก็มีอยู่บ้างนะคะแต่ว่านั่นแหละส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของที่แบบใช้ในงานแต่ง ค่อนข้างเยอะของที่ไม่ได้ใช้ในงานแต่งเขาก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ แบบพวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบดี น่าจะได้เห็นเอาไปใช้บ่อยนะคะ ในบ้านที่สร้าง ในส่วนของ gameplay เราก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเล่นเนาะแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นในเรื่องของงานแต่งงานซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบซิมแต่งงานก็ให้มันหนีตามกันไปอะไรแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ภาคนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะก็ลองดูละกัน แต่ในฐานะของ Builder ก็รู้สึก happy ดีนะคะ เอาล่ะ ยังไงการมารีวิวในวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วเกิดว่าใครอยากที่จะให้ไปรีวิวตรงไหนเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะ บ๊ายบาย